แสงจันทร์สลัว ลอดผ่านกิ่งไม้แห้งกลางส่องต้องเรือนไม้เก่า ที่ปลูกมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของไอ่ทอง ทองกวาดสายตา ไปรอบห้องโถงที่มืดมิด เสียงจิ้งหรีดไล่รอบนอก ยิ่งทำให้ความเงียบในบ้าน วังเวงจับใจ เขานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ตั้งแต่เรื่องราวแปลกๆ เริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้าน เมื่อสองสามเดือนก่อน มีชาวบ้านล้มป่วย และเสียชีวิตไปทีละคนสองคน หมอประจำตำบลก็บอกว่า ป่วยเป็นโรคระบาด แต่ชาวบ้านกระซิบกระซาบกันว่า มันไม่ใช่โรคธรรมดา มีคนเห็นแสงวูบวาบประหลาด ลอยวนเวียนอยู่รอบบ้านคนตาย ในยามวิกาล และที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงกระซิบ เสียงกระซิบที่ว่านั้นเป็นเสียงแหบพร่า คล้ายคนแก่หิวโหย มันจะดังขึ้นในยามที่ดวงจันทร์เต็มดวง และจะดังอยู่หน้าบ้านของเหยื่อรายต่อไป ใครได้ยินเสียงนั้นก็จะป่วยกระเสาะกระแสะ และจากไปในไม่ช้า คืนนี้เป็นคืนจันทร์เต็มดวง ทองกลืนน้ำลายเอือกเขานั่งขดตัวอยู่บนเตียง มือกำพระเครื่องแน่น จู่ๆก็มีเสียงแผ่วเบา ดังขึ้นนอกหน้าต่าง หิวเหลือเกินลูกเอ้ย หัวใจของทอง เต้นระรัวราวกลองศึก เขารู้ดีว่าเสียงนั้นคืออะไร มันคือเสียงของปอบ ปอบที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่า สิงอยู่ในร่างของยายมา คนแก่หลังค่อมที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ยายมาเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านมานานแล้ว เพราะสายตาของแกดูดำมืด และไร้ชีวิตชีวาเสมอ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คล้ายมันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ เสียงกุกกักเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดขีดผนังบ้าน ทองหลับตาปี พยายามไม่หายใจ กลั้นทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ออกมาสิลูกเอ้ย ให้ป้าขอกินหน่อย เสียงนั้นดังอยู่ข้างหูเขาแล้ว ทองผวาเฮือกลืมตาขึ้นพรวดพราดสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเขา เย็นเฉียบ ใบหน้าเหี่ยวย่นของยายมา ลอยเด่นอยู่ตรงหน้าต่าง ดวงตาของแกไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป มันเรืองรองเป็นสีแดงก่ำคล้ายถ่านไฟ เสียงกลอดกลอด ดังมาจากลำคอของแก พร้อมกับลมหายใจอุ่นร้อนที่พัดผ่านเข้ามาในห้อง ทองกรีดร้องสุดเสียง เขาตะเกียกตะกายหนี แต่ร่างของเขากลับเหมือน ถูกตรึงไว้กับที่ แสงสีแดงในดวงตาของยายมา ยิ่งสว่างวาบขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันกำลังดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในความมืดมิด แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ยังคงส่งเสียงเรไรรอบนอก และความหนาวเย็นเยือกที่เข้าเกาะกุมร่างของทองตลอดไป